ส่วนเรื่องของการเคลื่อนตัวหลาย ๆ เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่อยู่ตอนนี้มันก็เกิดคำถามนี่แหละฮะแต่เป็นคำถามในรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องการเสียชีวิตของบุ้งนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีมีการออกมาตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่ามันมีการอย่างเช่นราชทัณฑ์ออกมาแถลงเนี่ยหลาย ๆ จุดในส่วนของรายละเอียดการเสียชีวิตนั้นไม่ตรงกัน นะครับ เช่นการส่งส่งตัวต่อนะครับระหว่างโรงพยาบาลต่อโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่า ไม่มีสัญญาณชีพ ตั้งแต่กี่โมงกี่โมง แต่อีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่ามีสัญญาณชีพแต่สัญญาณชีพอ่อน
แต่
ซึ่งการมีสัญญาณชีพกับสัญญาณชีพอ่อนเป็นคนละเรื่องกันเลย
เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้เหมือนจะโรงพยาบาลเดียว คนพูดกับคนเดียวกัน แต่ต้นการแถลงกับหลังการแถลงอะไม่ตรงปะ
อืมแล้วพอสื่อมวลชนถามในรายละเอียดปุ๊บก็เริ่ม เริ่มไม่นิ่ง
คือลง detail แล้วมันไม่ ไม่ได้
อืม
บาง detail
ครับจนตอนนี้คนก็เลยเกิดบางส่วนก็เลยเกิดคำถามในหลายๆส่วนว่าแบบเอ๊ะไทม์ไลน์มันเป็นอะไรยังไงกันแน่
อืม
เริ่มมีความไม่ไว้วางใจบางอย่างเกิดขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ซึ่ง ก็มีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องก็เขาถึงต้องมีการส่งร่างชันสูตรไง
มีสิทธิ์
นะฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูในรายละเอียดตรงนั้นก็แล้วกันถึงเขาจะยืนยันนะครับว่าโอเคดูแลทุกอย่างเต็มที่ตามมาตรฐานนะครับแต่ว่าล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวออกมาจากทนายกฤษดางนะครับก็ทนายกฤษดางเป็นทนายความประจำศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับก็เดินทางมาที่
ค่ะ อืม
นิติเวชศาสตร์นะครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติร่วมสังเกตการณ์การชันสูตรพลิกศพของบุ้งเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแล้วเขาก็ฝากคำถามไว้บอกว่าบุ้งกินข้าวหรือไม่กินข้าวเพราะมันมีบอกรายละเอียดเลยนะว่ากินอะไรมื้อนี้กินอะไรบ้างในแต่ละมื้อ
อืมอืม เพราะว่าเมื่อชันสูตรเบื้องต้น ถ้าเขาต้องผ่ากระเพาะใช่ไหมเขาบอกว่าไม่เจอใช่ไหม
อืม อืมครับแต่คำสิ่งที่ทนายกฤษดางถามก็คือกินข้าวหรือไม่ไม่สำคัญแต่เสียชีวิตเขาใช้คำนี้ตามภาษาคือแต่ดับ ในอ้อมแขนของราชทัณฑ์ใครรับผิดชอบนี่ผมก็ไม่รู้เหรอเออ
คือ
มันมันต้องมันต้องอธิบายขนาดไหน
มันน่าสนใจตรงที่ถ้าผู้ ผู้ที่ถูกคุมขังตรงนั้นน่ะ มีเจตจำนงของการอดอาหาร แล้ว โปรโตคอลมันจะไปยังไงต่อ
อืม
มันมันจะไปยังไงต่อ ถ้ามันเป็นเจตจำนงของเขาอะ เราจะเรามีมาตรการในการดูแลอย่างไร
อืม
ซึ่ง ซึ่งราชทัณฑ์คงพยายามบอกอยู่ว่า มี แต่ แต่ แต่มันต้องมี plan ไหนหรือเปล่าที่อยากจะรู้เหมือนกันอะ เพราะว่ามันการคนเรามันอดอาหารได้กี่วันอะนึกออกป่ะ
ผมอืม
คนเรามันอดอาหารได้กี่วัน ใน แล้วมัน มันมีอย่างนี้เสร็จแล้วนะ แล้วยังไง เขาบอกว่าราชทัณฑ์ก็จะมี นักจิตวิทยาพูดคุยเพื่อจะชี้ชวนหรือว่าชักชวนและ
อืม ครับ
พยายามให้ปรับเปลี่ยนวิธีอะไรอย่างเงี้ย
อื
พูดคุยแต่เจตจำนงของคนน่ะเราถ้ามันถึงถึงกับแบบมีแนวโน้มไปทางชีวิตมันจะยังไงต่อ
คือ อย่างไม่อย่างประเด็นของอันคืออันไม่รู้ว่าสิ่งที่ทนายถามเป็นคำถามที่ควรถามหรือเปล่าคำว่าควรในที่นี้หมายความว่าบ้ามาถามอะไรแบบนี้หรือหรือไม่ใช่นะแต่หมายความว่าเป็นคำถามที่เราเราต้องสงสัยเหรอว่าการการเสียชีวิตในในการดูแลของราชทัณฑ์ใครรับผิดชอบถ้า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 เป็นการเสียชีวิตที่ที่เป็นไปตาม
อืมอืม เขาเข้าไปอยู่ ถ้าเป็นไปตามธรรมชาติ
เป็นไปตามที่มันพึงจะเป็น
คือถ้าเป็นไปตามธรรมชาติ
จากการที่ดูแลถูกต้องเหมาะสมตามสมควรแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่ทั่วถึง อ่าสมมุติว่าถ้าดูแลไม่ทั่วถึงอันนี้มันก็ต้องตั้งคำถามว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ซ้ำๆอีกไหม
อืม อืม
ถูกป่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดจากความ
เนี่ยเจตจำ
จุดยืนเจตจำนงที่เขาจะอดอาหารแล้วเขาก็ส่งผู้เชี่ยวชาญ
เจตจำนง
ทางด้านเอ่อเข้ามาคุยพยายามว่าเฮ้ยมีวิธีอื่นไหมอย่าอย่าอดอาหารเลยอะไรเงี้ยแต่เขายังคงยืนยันในจุดนั้นจนในที่สุดมันก็นำพาไปสู่สิ่งนี้อย่างเงี้ย
เข้าไปคุยแล้ว คือถึงบอกไงว่ามันจะต้องมีหลักการอะไรที่ชัดเจนหรือเปล่าเมื่อมีคนแจ้งเจตจำนงอย่างชัดเจนแบบนี้
อืม
เรามีมาตรการอะไรมากกว่าการคุยไอ้คุยเป็นคือการที่จะช่วยปรับเปลี่ยนทัศนะ ในการที่จะเฮ้ยให้หันกลับมาดูแลตัวเองก่อนแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ดำเนินต่อไปถึงถามว่าอดข้าวมันทำได้กี่วันแล้วเราจะดิวกับสิ่งนี้อย่างไรมันยังมีเจตจำนงนี้อยู่นะคะ
อืม
มันมีทั้งตะวันมีทั้งอีกกี่คนน่ะที่เขาเขามีเจตจำนงที่เขาจะใช้วิธีแบบนี้เพื่อแสดงออกทางความคิดเห็นของเขาอะ
ครับ อืม Green Morning Show.